สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาถักใบไม้กันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ใช้ NR2 20 ไม่อ้วนนะคะ เบอร์ 5248 สีเขียวหยกค่ะ เข็ม 1.5 ค่ะ ก็จะได้ใบเล็กแบบนี้นะคะ เพราะว่าใช้ไหมแค่เส้นเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นใช้ไหม2เส้นนะคะ จะขยับ เข็มขึ้นมาเป็น 1.8 ค่ะ ก็จะได้ใบใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะคะ ตรงนี้ใช้ไหม2เส้น เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย จะใช้ไหม2เส้นนะคะ วันนี้ถักควบเลย เริ่มด้วยถักโซ่ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ โซ่ 10 แล้วจิ้มเข็มย้อนกลับมาทีละหลักนะคะ เกี่ยวไหมออกมา ดึงค้างไว้บนเข็มแบบนี้นะคะ ในหลักถัดมาค่ะ อีก1ครั้งเป็น2 ดึงยาวๆหน่อยนะคะ 3 ดึงให้ยาวออกมาอีก 4 5 6 ส่วนหลักที่ 7 กับ 8 ไม่ต้องดึงยาวนะคะ ดึงนิดเดียว 8 นะคะ แล้วเกี่ยวเข็มลอดผ่าน 2 ห่วงพร้อมกันค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 ปลดทีละ2ห่วงแบบนี้นะคะ จะได้ทางนี้เป็นครึ่งใบแล้ว โซ่1ค่ะ กลับชิ้นงาน ถักอีกข้างหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งของใบไม้ ถ้าไม่แน่ใจว่าจิ้มตรงไหนเป็นหลักแรก ให้นับย้อนจากด้านล่างขึ้นมานะคะ 8 หลัก แล้วจิ้มนะคะ 1 ดึงออกมา 2 เริ่มดึงยาวนะคะ 3 4 ดึงยาวนิดนึงนะคะ 5 6 7 กับ 8 ไม่ต้องดึงยาวค่ะ 7 และ 8 ปลดทีละ2ค่ะ 1 ปลดมาเรื่อยๆนะคะ ทีละ2ห่วงอาจจะดูยากนิดนึง เพราะว่าใช้2เส้นควบนะคะ 5 6 7 และ 8 ค่ะ จะได้2ข้างแบบนี้แล้วกลับชิ้นงานอีกทีนึงค่ะ จิ้มให้ผ่าน 2 ห่วงแบบนี้นะคะ แล้วถัก X 1 ครั้งหรือควักธรรมดาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราตัดไหมได้เลย แล้วใช้เข็มสอยในการเก็บปลายไหมนะคะ เข้ามาที่ก้านตรงกลางให้เรียบร้อย ถ้าจะถักใบเล็กโดยใช้ไหมเส้นเดียว วิธีการถักก็เหมือนกันเลยนะคะ วันนี้สาธิตโดยการใช้ไหม2เส้นจะได้ใบใหญ่นิดนึง จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบไม้ของเรา ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ